โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบมาพ้อกับมุกดากับพี่แหล่ทุกคนเลยก็ได้อยู่ที่ นาน้องสุดใจเพิ่นเนาะโดยก็คือซึ่งมุกดาก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวถามอาการทางน้องสุดใจเพิ่นก็เนื่องจากว่ามุกดาก็ได้มาแต่โดนๆนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือซึ่งมื้อนี้ก็ทางมุกดาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทาง ลุงพูนและก็ลุงโบโน่เนาะโดยก็คืออยู่ทางประเทศไทยพุ่นแหละทุกคนเลยกับทีมงานของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินจำนวนหนึ่งมาให้มุกดา เป็นสะพานบุญให้ทางน้องสุดใจเพิ่นกับมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง พี่ทั้งสองหลายๆเด้อเนาะโดยก็คือหลังจากที่กลับจากโรงหมอมุกดาก็ บ่ได้มาจักเทื่อเนาะก็มามื้อนี้แหละทุกคนเลยโดยก็โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะก็ได้เห็นแต่ หลายๆช่องมาถ่ายทำเพิ่นเนาะโดยก็เข้าไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไปถามอาการเพิ่นหลังจากที่กลับจากโรงหมอหั้นดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะโดยก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย และทุกคนเลยมากะ กับ บ่าวทาคือเก่าอะสำบายดีแน่เด้อบ่าวทาสำบายดีป้าสำบายดีลุงเนาะ
โดยสบายดีสามมุก
เด้อจั่งใดเฮา
โดย
มานำกันคือเก่าบ่
บ่ได้ข่อยมาแต่ข่อย
จะมาทางหลัง
นี่ข่อยสิไปทางหน้า
ไปทางหน้าอาจจะบ่ได้แวะนี่บ่ซะ
โดย ข่อยสิไปหาเฮ็ดสามมุกเลย
หาเห็ด
เพิ่นว่าเฮ็ดปวกออก
เห็ดบ่ออก
โดย
<laughs> เอาซั่นโอ้ได้จักหมู่แล้วค่ะเช้ามานี่
โอ้ยยังบ่ได้จักหมู่
โอ้ยังพอจักหมู่เลยบ่
เพราะว่ามีแต่ป่าได้ดอนสามมุกเลยเฮ็ดปวกคือสิหลาย
ย่างเลาะเบิ่งดูบ่าวทาคือสิจูปุรุปุรุยแท้บ่
โอ้ เจ้าขี่รถยังมาสามมุก
ฮะ
เจ้าขี่รถยังมา
อะก็รถข่อยหั้นแหละ
รถเจ้า
เอออะเจ้าบ่ได้ข่าวเจ้าตกข่าวว่าซั่นนี่
บ่ข่อยคือบ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
โดย
โอ้ตกข่าวแล้วเจ้านี่เนาะบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เจ้าว่าข่อยขี่รถยังมา
รถสองตีน
รถส่งตีน
<laughs>
บ่แม่นสมมุติข่อยขี่สี่ตีนมั้ง
สี่ตีนมาอีแต๊กนี่
โอ้รถข่อยโดยแต่ว่าข้อยาวข่อยขี่มา
เออ ว้าว <laughs> เอาโอ้บ่เว้านำเจ้านะเออเออๆเอาเดี๋ยวี
<laughs> โดย ไป โดยสบายด
กลับไปหาทางน้องสุดใจก่อนเว้ากับบ่าวทานน่ะยาวยืนทุกคนเอ้ย โอ้พุ่นน่ะ อะสำบายดีป้าลุงแน่น้องล่ะ
โดย เจ้า สบายดี
โดยเนาะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเด้อขอยกนั่งก่อนบาทหนึ่ง เดี๋ยวขอนิบไมค์ทางน้องสุดใจเพิ่นก่อนเนาะสักคราวหนึ่ง โอ้ เป็นแนวใดน้องหล้าหลังจากที่กลับมาแต่หาหืดหาหมอน่ะ
ก็ ไปก็เพิ่นหยอดยาให้ก็ที่แรกมันก็สิแสบตานั่นแหละ
โอ้ก็รู้สึกว่าตอนนี้หาตาแดงเนาะตอนนี้เนาะตาแดงทุกคนเลย
โดยคือว่า
โดย
หากะมื่นได้วานนี้
โอ้เพราะว่าเอื้อยก็เห็นทางคลิปบ่าวลาวเนาะ ก็ตาตกใจอยู่แบบ
โดย
ใส่แว่นบ่พอมือกุมหน้าอีกเนาะ อืมมันเป็นแนวใดน้องอาการน่ะ
โดย มันสิแสบ เวลามื่นตามันสิแสบจิ้วจิ้วจิ้วเข้าไปเลย มันมื่นบ่ได้
โอ้
แต่ถ้าหลับตาไว้ก็ต้องได้เอามือ บังไว้
อืมอืมๆก็อันนี้ก็ไคแน่แต่ว่าแดดบ่แรงเนาะคันแดดแรงนี่คือสิคักแท้บ่อีหล่ะ
โดย ถ้าว่าแดดแรงนี่ก็มันก็คือสิ มื่นก็สิอยากมื่นยากแหน่หั้นแหละ
โอ้ลำบากแหล้วเนาะ
โดย
อืมอืมๆ ก็อยู่ไสใช้ตู้เฒ่าเด้ซะ
พ่อเพิ่นเมือบ้าน
โอ้สำพอจั่งเราเอิ้นหาน่ะเนาะบ่ท่า
โดย สำฮ้อยเนาะสมมุติคิดว่าพาน้องเพิ่นไปหาหมอบ่เนาะ
<laughs> สะม้อยสะมี่อยู่โอ้ โดย อ๋อบัดเป็นแนวใดน้องหล้าค่ะหลังจากกลับมาหาหมอ ไข้แน่อยู่บ่
เรื่อง แต่ข้ามาแต่หาหมอนี่ก็ แบบ มันสิเมื่อยแรงเนาะมื้อนั้น
อืม
มาโรงหมอแบบค่าน้ำตาลมันขึ้นสูง 590
ป๊า
ค่าน้ำตาล
อื
โต
ม
อืม
มื้อมามันก็สิเมื่อยแรง
เมื่อยแรงบ่
โดย
โอ
มั้นก็อาการตอนนี้มันก็ไคแหน่ขึ้นแล้วเรื่องเมื่อย
โอ้โดย ป๊าดเสียงแม่เสียง <laughs> ยั่วๆอยู่ทุกคนเลยเนาะ พู้น
จักกระดิ่งงัวกระดิ่งควายเนาะ
ใต้ตาราง <laughs> เต็มเบิดเลย อะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ มาเยี่ยมยามถามอาการหั้นแหละโอ้ยเป็นแนวใดเด้ว่าแล้วซุมื้อนี้เด้ซะน้องเวลาอันนั้นน่ะแบบเห็นมัวๆพลางๆอยู่บ่เป็นแบบใด
บ่ ยังบ่เห็นดอก
อื
ยังบ่เห็น
อัน
ม
วัตถุสิ่งของนี่ยังบ่เห็นใดใด
ยังบ่เห็นเลย
โดย
อืม
มัวแบบ พรางๆหยังก็บ่เห็นเลยบ่เนาะ
ยังส่ำเก่าตานี่เพราะว่ายังเห็นแวบๆพอส่ำเก่า
อ๋อ แต่ว่า
อืม
ที่ไปกวดอยู่มุกแต่เพิ่นว่าสายตาท่านขาดบ่เนาะ
เพิ่นว่าตาเป็นต้อกระจกเพิ่นว่า
โอ
อื้
ตาต้อกระจกแล้วแบบ
ม
มีโอกาสที่แบบว่าจะกลับมามองเห็นอยู่บ่น้องหล้า
เพิ่นว่า ไปเปลี่ยนเลนส์แล้วก็ลอกตา เพิ่นว่าสิ
อื
อั่น
ม
เห็น 80%
โอ้เปลี่ยนเลนส์ลอกตา โอ้แล้วการใช้จ่ายเด้ซะน้องหล้า
อืม
การใช้จ่ายนี่ 20,000 ต้นต้น
20,000ต้นๆคือรวมทั้งสองเลนเลยบ่
อันนี้เพิ่นว่า เพิ่นก็ยังบ่ได้บ่รู้ว่ามันสิตกเท่าเบื้องละเท่าใด แต่ว่าต้อง
อ๋อ
ต้นๆแม่น20,000ขึ้น แต่ว่าถ้าว่าได้ไปนอนคืนนี่จั่งได้
อืม
สำหรับน้องคิดน้องนี่
อ๋อ
แต่ถ้าว่าไปแล้วกลับมานี่ไปอั่นแบบมื้อเดียวนี่เพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้ดอก เพราะว่าถ้าน้ำตาลขึ้นสูงเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้
อืม
อืมกับหนึ่งมาน้องก็แบบขี่รถไปเนาะ ค่อนข้างว่าสุขภาพก็บ่แข็งแรงอยู่แล้ว
โดย
โดย
แล้วพอทีนี้ขี่รถไปไกลเดินทางไปไกลนี่ก็ค่อนข้างว่าโอ้จั่วไปฮอดก็เมื่อยรถเมารถเมารางเนาะ
โดย
อืมอือๆ
ถ้าว่าไปแล้วนอนคืนแบบให้เพิ่นนั่น เพิ่นใส่ยาให้ธาตุน้ำตาลลดลงแบบนี้ จั่งว่าสิจั่งได้น้องนี่
อื
โอ
ต้องนอนคืนเนาะสาวมุกเนาะ
้ โดย
ต่ำต้องประมาณ3มื้อขึ้นไป
อืม
เพราะว่าอันน้องไปมุกนี่น้อง บ่ได้นอนคืนบ่เนาะ
บ่
บ่อ๋อไปแล้วก็กลับเลยบ่
อ๋อ
โดยกลับมาค้างอยู่เรือนสาวตา
อ๋อ โอ
อ๋อ้ โดย
โดย
แต่ว่าค่าใช้จ่ายสำหรับนอนคืนนี่ก็ 3,000 หา 5,000 ต่อคืน
ป๊าบ่าวถาคิดไปเลยถ้าสมมุติว่าต้นๆนั้น20,000โอ้ตีเผื่อไว้ก็ประมาณ50,000เนาะ
อ๋อ โดยโดย
ก็เพื่อกินเพื่ออยู่ส่วนหลายน่ะทางค่าเดินถอกเดินทางเรานี่ก็สมมาพาควรแหน่เนาะการใช้จ่ายนี่ก็
โดย
อืม แล้วตอนนี้เดะซะน้องหล้าแบบว่ารู้สึกแบบอิดเมื่อยบ่หรือแบบใด
ตอนนี้ก็มันก็ เมื่อยอยู่ตอนตามตนตามโตก็
อืม
เพราะว่าธาตุน้ำตาลมัน
เดี๋ยวๆๆน้องหล้า
โดยก็ ตอนนี้มันก็สิรู้สึกเพลียๆแหน่ เพราะว่าธาตุน้ำตาล ในมื้อนั้นมันขึ้นสูง แต่มันก็สิค่อยลดลงแหน่นั่นแหละ
อืม
เพราะว่ากวดได้กวดแล้วเทื่อหนึ่งแต่ข้ามานี่ ธาตุน้ำตาลกวดตอนนั้นธาตุน้ำตาล330 ลดลงมาแหน่แล้ว
โอ้ ป๊า ลดลงมาแน่ๆแม่นบ่
โดย
แล้วอั่นหลังจากที่ไปไทยนี่เพิ่นได้วางหืดวางยามาให้อยู่บ่น้อง
เพิ่นเอายาซักให้หลอดหนึ่ง
โอ
มาซักอ้ยู่บ้าน
แล้วบัดนี้ถ้าสมมุติว่ายาเบิดเดะซั้นได้ไปต่อหืดต่อยาบ่หรือแบบใด
อันนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้บอกเลยตอนนี้แต่เพิ่นให้ใบนัดให้อีกวันที่8นี้ไปอีก
โอ้วันที่8นี่ก็ได้ไปอีกแม่นบ่
โดย
โอ้ แสดงว่าสองเทื่อคันได้ไปบัดนี้ก็สามเทื่อนี้เนาะ
โดย
โอ้โต ไปสามเทื่อก็ถือว่าการใช้จ่ายไปล่าสุดกินนี่เบิดเท่าใดซะน้อง
ไปสุดกินี่น้อง เมื่อยแรงน้องเลยบ่ได้ลืมถามเบิ่งสาวตาเพิ่น ถือว่าเมื่อยแรงน้องเมื่อยสุดขีดเลยนะตอนนั้นน้องเมื่อยแรงเลย
อืม
ลืมถามเลย
อ๋อ
เมื่อยจนลืม
เมื่อยจนลืมเลยเนาะ
โดย
โอ้ ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า ก็คือว่าแหละแบบ อาการเรามันบ่แข็งแรงเนาะ แบบว่ามันก็
โดย
มันเมื่อยแล้วก็บ่ได้สนใจนำหยัง ก็บ่เป็นหยังดอกหล่าเอ้ยก็ถือว่าเบิ่งก็คือการใช้จ่ายก็คือสิเติบหนึ่งอยู่เนาะเพราะว่าเราก็ไปรักษาอยู่บ้านเพิ่นเนาะ อื
โดย
ม ก็เป็นทางสาวบุญตาเพิ่นเป็นสะพานบุญให้บ่น้องหล่ะ
แม่น
โอ
เพิ่น้พาไป
โดยโอ้อาๆดีใจนำเนาะแต่ว่าคือหลังมาตอนนี้ก็คือแบบอาการอิดเมื่อยเด้ซะน้องไข้แน่บ่
โดย ไคแหน่ขึ้นแล้ว ไคกว่ามื้อก่อน
อืม
<laughs> มื้อมานั้น
อืมไข้กว่ามื้อก่อนอีกเนาะ
โดย
โอ้ แล้วจากไปหาหมออยู่พู้นกับ แต่ตอนยังบ่ทันได้ไปนี่แบบอันใดดีขึ้นกว่ากันน้อง
ตอนนี้ น้องหากะสิไปสักยา อยู่ฝั่งไทยมานี่ ได้จักมื้อแล้วเนาะ ได้5มื้อแล้วเนาะเพิ่นสักยาแล้วน้องก็ยัง น้องว่าน้องรู้สึกก็ยังคือว่าแบบส่ำๆกันอยู่
โอ้แบบ
ยาอยู่พู้นกับยาอยู่พี้
โอ้ส่ำๆกันแม่นบ่
โดย
แล้วอันคือน้องกลับจากโรงหมออยู่พี่น้องฝั่งไทยเราเนาะ แล้วบัดนี้หั้นทางพี่น้องฝั่งลาวเราเดะซะน้องหล้ายังได้ไปหาเพิ่นคือเก่าบ่โรงหมอที่ว่าเคยนัดเอายาน่ะ
ยังบ่ทันได้ไป
โอ้แต่ก็ อัน ยังนัดเอายามาซักอยู่บ่หรือว่าพอแล้ว
ยาอยู่ฝั่งลาวนี้
โดยที่อันเจ้าเคยไปเอาน่ะน้องหล้า
ยาอยู่ฝั่งลาวนี้เพิ่นก็บอกอยู่ว่าถ้าว่าเบิดยาเบิดนี่เพิ่นให้ไปต่อ
อื
ถ้ายาเบิดพู้นแหละเพิ่นน่ะ
ม
ไปต่อเอา
โดย แล้วคือปัจจุบันนี้เบิดแล้วบ่ซั้นหรือยังหรือว่าใช้ยาอยู่ทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นให้บ่หรือแบบใดหรือว่าใช้ควบคู่กันไป
โดย ตอนนี้ใช้ยาอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นให้มาตอนนี้
อืม
ใช้มาได้5มื้อแล้ว
โอ้โดย อืม แล้วถ้าสมมุติว่าอัน คือยาเบิด อันแล้วตอนนี้ที่เจ้าไปต่อยาแต่กี้หั้นคือเบิดแล้วบ่ซั้นน้องหละอยู่ฝั่งลาวเราน่ะ
โดย เบิดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ โอ
โดย
้ แล้วบัดนี้ก็คือมากิน มาซักยาของ ทางหมออันไทยเพิ่นให้แม่นบ่อีหล่ะ
แม่น
โอ้ แล้วถ้าสมมุติว่าหมอนัดมื้อวันที่8นี้เดะซั้นน้องหละแบบการ ใช้จ่ายอิหยังซี้เดะซะ
อันนี้ก็ถ้ารอพังเบิ่งสาวตาเพิ่นแหละ
โอ้คันคือว่าสาวตาเพิ่นมาว่าแนวใดก็ได้ไปแม่นบ่
โดย
โอ้คันคือว่าแบบมีงบก็ได้ไปคันคือว่าบ่มีงบมาเดะซั้นเนาะ
โดย ถ้าว่าบ่มีงบก็ จั่งว่าแหละ <laughs> ก็คือสิตามที่สาวตาเพิ่นบอกแหละ <laughs> ถ้าว่าเพิ่นพาไปก็แม่นได้ไป
<chuckles> เออ
ถ้าว่าเพิ่นบ่
อืม
ได้พาไปก็คือว่าบ่ได้ไป
อืม ก็ได้แต่ภาวนาเนาะก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นคลิปนี้ก็ สมทบเข้ามาได้บ่หรือว่าก็ดีใจนำผู้ที่ว่ามาช่วยน้องเพิ่นเนาะก็ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยก็ดีใจก็มื้อนี้ก็ทางมุกดาก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทาง
โดย
อ้ายพูนแล้วก็อ้ายบูโน่เนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เพิ่นได้บอกทางสาวมุกดาอยู่แต่ว่าถ้าว่าบ่ได้เอ่ยออกชื่อเสียงเรียงนามก็มุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะโดยก็ ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทีมงานทางอ้ายพูนเพิ่นแหละเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้สาวมุกดาวันเป็นจำนวนเงิน 4,000 บาทอีหล่าเอ้ยเนาะก็ได้มาให้เจ้าก่อนอื่นก็สิเอาเงินให้ทางน้องสุดใจเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โดยเนาะก็เป็นจำนวนเงิน 4,000 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็สิได้มอบเงินนี้ไว้ให้น้องเพิ่น ไว้ใช้จ่ายภาคส่วนที่จำเป็นหรือว่าช่วยภาคส่วนเบื้องต้นเนาะอีหล่าเนาะเพราะว่าก็คือช่วงนี้ก็น้องเพิ่นก็ค่อนข้างว่าหมอนัดตลอดเลยเนาะไปไทยก็ค่อนข้างว่า
โดย
การใช้จ่ายมันก็ถือว่าสมมาพาควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกับหนึ่งมาเราก็เป็นพี่น้องฝั่งลาวเนาะบ่าวทา ก็การใช้จ่ายนี่ก็ทั้งค่าอยู่ค่ากินค่านั่นค่านี่ก็คือสิเบิดหลายทุกคนเลยเนาะก็ทางมุกดาก็สิได้เอาเงินนี้ไว้ให้น้องสุดใจเพิ่นเป็นจำนวนเงิน
โดย
4,000 บาท แต่ว่าทางพ่อเพิ่นก็บ่อยู่เนาะพ่อเพิ่นไปไสล่ะ
<laughs> เพิ่นเมือบ้าน
เออบ่เป็นหยังอะน้องหล่ะ โดย จับกำไว้เด้อ โดย โดย ก่อนอื่นก็ให้ทางน้องสุดใจก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้าย พูนแล้วก็อ้ายบูโน่เด้อน้องหล่ะเนาะเพิ่นก็ได้ช่วยเงินมากับทีมงานเพิ่นหั้นแหละเนาะ ก็เพิ่นก็ให้ทางเอื้อยก็มาเป็นสะพานบุญให้เจ้าเพราะว่าเพิ่นเห็นเจ้าก็เพิ่นดูโตนแบบว่าการใช้จ่ายเวลาไปไทยไปนั่นไปนี่ก็การใช้จ่ายมันหลายเนาะ ก็ให้ทางน้องเพิ่นขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้ายหยังก็อ้ายพูน
อ้ายพูนแล้วก็อ้ายบูโน่
อ้ายโบโน่
โดย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำอ้ายพูน และอ้ายโบโน่เนาะที่ให้ความ ช่วยเหลือสงสารเมตตาเนาะเอ็นดูน้องเนาะ น้องก็ส่วนเงินจำนวนนี้น้องก็สิได้เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือว่า ไปหาแพทย์หาหมอในครั้งต่อไปเนาะ ก็น้องก็สิขออวยพรอวยชัยให้ทั้งอ้ายทั้งสองนะให้อยู่ดีมีแรงมีสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บสู่ให้ได้ความไข้สู่ให้มีโรคพบโรคภัยอย่าได้เบียดเบียนขอให้บุญนำค้ำส่งเด้อขอให้อ้ายน่ะมีหน้าที่การงานดีมีเงินทองทองมากมายก่ายกองขอให้อ้ายมีแต่ความสุขความสบาย และมีความเจริญรุ่งเรือง
โดย
นับมื้อนับวันก็ขอให้อ้ายน่ะได้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจ่บกินนัว ขอให้อ้ายอยู่ดี ดีวันดีคืน ขอให้มีแต่ความสุขความสบายและเจริญขึ้นทุกๆวันเด้อ สา
สา
ธุ
ธุเนาะโดย ก็ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆทุกคนเลยเนาะ ก็ถือว่าเงินนี้ก็คือสิ ได้บรรเทาน้องเพิ่นก็คือสิหลายเติบเนาะบ่ทา
เลย
ก็เป็นจำนวนเงินก็4,000 บาททุกคนเลย ก็ทางมุกดาก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะ แล้วบัดนี้ก็รอวันที่8บ่อีหล่ะ
โดย
โอ้แล้วเป็นพวกยากินยาหยังได้ซะบ่ได้มีบ่อีหล่ะมีแต่ยาซัก
บ่ เพิ่นให้แต่ยาซัก
อืมเพิ่นให้มาแต่ยาซักเนาะ โอ
โดย
แต่ซักก็ซักเอาเองคือเก่าบ่เนาะ
้
แม่น
ซักอยู่ไสหั้นน้อง
พ่อซักเอาคือเก่าบ่
ซักอยู่แบบเดียวกัน
ป๊าคือสิเจ็บเลยเนาะบ่ทาเจ็บบ่น้องล่ะ
ก็มันก็ <laughs> รู้สึกแหน่จักหน่อยแหละ
เพราะว่าหมอก็สิ้นเนาะเนาะ
อืม
โดย
บ่ว่าซักเรื่อยเนาะสาว้มุก
โอ โดย ก็คือมื้อนี้น้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวบ่น้องล่ะ
โดย
พ่อนั่นเมือบ้าน
แม่น
อืม
กินข้าวกินน้ำได้ซะเนาะ
กินแล้ว กินแต่เช้าพู้นน่ะ
โอ
อ๋อข้าวเที่ยงทันได้กินบ่ข้าวเที่ยง
้
ยัง
ต้องรอพ่อมาเพิ่นบ่จั่งได้กินถ้าเพิ่นแต่งให้เพิ่นบ่จั่งได้กิน
ถ้าพ่อมาพู้นแหละ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิไปบ่โดนดอก เพิ่นว่าเที่ยงเพิ่นมา
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ 12โมงอยู่สาวมุก
อื ม โดย
12โมงแล้วเดี๋ยวนี้
อันก็ขออนุญาตถามแหน่น้องหล่ะอันคือเจ้านี่มามีอ้ายเอื้อน้องนำกันจักคน
ก็มีแต่อ้ายคนเดียว
อ้ายคนเดียวแล้วก็เจ้า
โดย โดย
ลูกพ่อน่ะสองคนหนึ่งเตี่ย
แม่น
โอ้ตอนนี้อ้ายเพิ่นอยู่ไสจ๊ะ
ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็เมือบ้านเช่นกัน
โอ้อยู่นำลูกนำเมียเพิ่นบ่
บ่ ตอนนี้เพิ่นน่ะ เมียเพิ่นบ่อยู่ เมียเพิ่นอยู่ฝั่งไทย ตอนนี้เพิ่นก็เลยลงมาอยู่นำพ่อ ถ้าว่าเมียเพิ่นมานำเพิ่นก็สิบ่ได้ลงมาอยู่ดอกพี่ เพิ่นก็สิอยู่เรือนเพิ่นต่างหาก
โอ
เพิ่นออกเรือนเพิ่นแล้วอ้ายนะ
้ โอ้แต่ว่าเมียเพิ่นยังหาเงินอยู่ไทย โอ้คือปัจจุบันนี้ทางอ้ายเพิ่นได้มาแล้วบ่ตอนนี้น่ะ
โดย ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังขึ้นบ้าน
โอ้ขึ้นมาแต่ว่าปกติแล้วเพิ่นนอนอยู่นี่แม่นบ่
<laughs> โดยเพิ่นขึ้นเวียก้เพิ่น
โอ เพิ่นมาจักมื้อแล้วหั้นน้อง
เพิ่นมาแต่โดนแล้วเดะ ตั้งแต่พวมช่วงเกี่ยวข้าวแล้วพู้น
อื
เพิ่นสิไปใหม่อีกแหละตอนนี้ก็
ม อ้าวสิไปอีกแล้ว
โดย
เออบัดนี้เจ้าก็ต้องได้อยู่กับพ่อสองคน
แม่น
โอ
คือน้องเพิ่นเป็นลูกสาวหล้าบ่เนาะ
้
โดย
อ๋อลูกสาวหล้าสาวมุก
ถือว่าพ่อ มีลูกสองคนเนาะ อื
แม่น
ม แต่ว่าแม่นี่เสียแต่โดนแล้วบ่ซะเนาะ
แม่น แต่น้องอายุ4 ปี
ป๊าว่าค่ะ
ได้โดนเนาะสาวมุกเนาะ
ตอนนี้ก็23แล้วเนาะ
แม่น
ป๊าจนว่าได้19ปีเลย โอ้เสียแต่โดนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้หั้นเพิ่นก็คือว่าหั้นแหละก็คือสิรู้เบิดแหล้วเนาะรายละเอียดของน้องเพิ่นก็มาอยู่ไร่อยู่นา <laughs> คันว่ามีแบบว่าอัน แบบว่าเราอยู่แบบอันหยังบ่ทาคือเพิ่นเอิ้นน่ะแบบว่า อยู่เรือนบ่อยู่เรือนเจ้าได้ไสล่ะแบบมีเรือนบ่อยู่พู้นกะ
บ่ อยู่บ้านบ่มีเรือนนะ
โอ้อยู่บ้านบ่มีเรือน
โดย ควรอยู่นี่ประจำเลยเดะ
อืม โอ้อันนี้หั้นส่ำว่าเรือนแม่นบ่
เรือนก็อยู่นี่
เฮือนคือบ่เคยมีเฮือนมาซะเนาะ
แม่น แต่กี้น่ะเคยมีอยู่แต่คราวแม่ยังน่ะ
เคย
โอ
แต่เฮ็ดแนวใดซะ
้
โดย
แล้วบัดนี้หั้นได้ม้างออกมาอยู่พี้บ่
แม่น
โอ
ม้างออกมาอ้ยู่พี้
แล้วดินอยู่พู้นเดะซะน้องได้ขายหยังบ่
ดินอยู่พู้นก็บ่
อืมคือปะไว้แบบอันแบบนั้นเลย
แม่น
อืมอ้าวเป็นหยังคือได้ตัดสินใจออกมาอยู่พี้น้องหล้า
ก็พ่อเพิ่นแหละ เพิ่นยากย้าย หุบเขาหุบ ออกมาเพิ่นก็เลยตัดสินใจอยู่พี้
อืม
อยู่นำสัตว์เลี้ยงเลยซะ
เพราะว่าอันคือว่านะคะอยู่บ้านก็อัน มันเลี้ยงอันสัตว์อันหยังมันได้บ่หลายเนาะ
มันแคบ
มันพื้นที่มันบ่หลายคันเราได้ออกมานาก็ไคแหน่ก็คือว่าหั้นแหละนาเพิ่นก็ถือว่ากว้างแล้วก็มีแต่ป่าเนาะเลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังก็คือสิสำบายเนาะล่ะ โอ้
โดย
โดยมันบ่แม่นเสียงรถพ่อเพิ่นบ่มาหั้นเนาะ
แม่นๆเด้สมมุติ
<laughs> พอช่วงอันเที่ยงเดะแม่นบ่บ่ท่า
โอ้แม่น โดยอืม้
โอ โดย
ก็คือน้องเนาะก็คือเพิ่นตามเพิ่นแนะนำมาเนาะสมมุติเนาะ
โดย
ถ้าแบบมันกว้างนี่ให้น้องเพิ่นย่างออกกำลังกายเนาะให้กินผักกินหญ้าเพิ่นมาเนาะ
โดย เออก็อยากให้แบบว่ากินผักนำเด้ออีหล่ะเพราะมันเป็นวิตามินเนาะ กินผักแล้วก็คือว่าหั้นแหละก็
โดย
ย่างออก อ่ะโอเคซะถ้าจั่งซั้นก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อโดยก็ขอให้เจ้าหายดีหายเซาไวๆน้องหล้าเอ้ยเนาะจากพยาธิโรคาก็ได้เพราะว่าอายุก็ยังหนุ่มยังน้อยก็ความรู้อิหยังก็คือสิ
โดย
ยังกว้างยังไกลเนาะโดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อ่ะโอเคซะเนาะเดี๋ยวทางเอื้อยก็สิได้กลับก่อนบัดนี้เพราะว่ามีทางไปทางหน้าเพราะว่าก็บ่อยากรบกวนเวลาน้องเพิ่นหลายเพราะว่าอยากให้เพิ่นพักผ่อนทุกคนเลยเพราะว่า ก็คือว่าแหละเพราะว่าเพิ่นก็มีอาการอิดเมื่อยเนาะน้องล่ะ
โดย
<laughs> โดยสำบายดีป่ะลุงแน่น้องล่ะ
โดย เจ้าสบายด
โดย
ี
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางมุกดาก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะโดยทางมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง อ้ายพูนและก็อ้ายบูโน่เด้อแล้วก็ทางทีมงานของเพิ่นหั้นแหละถ้าว่าบ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามกับมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่ามุกดาก็จำชื่ออ้ายเพิ่นบ่ได้เนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็บอกอยู่ทุกคนเลยแต่ว่ามุกดาจำบ่ได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเพิ่นก็ ได้ส่งเงินมาให้ทางสมุกดาวันเป็นสะพานบุญให้จำนวนเงิน 4,000 บาทเนาะมุกดากสิขออวยไส้ให้พรขอให้อ้าย และทีมงานขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดขี้เดียดจังได้อย่ามีมาใกล้เด้ออ้ายให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ได้กลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่ากินบ่บกจกบ่ลงอ้ายสิเฮ็ดธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ พอแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานอ้ายปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้ออ้ายเด้อขอให้อ้าย และครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขพอได้ความสุขความเจริญเด้ออ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดาวันก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อทางนี้มุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี